สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มาเบิ่งแม่ค้าคนงามครับ สับไก่ มื้อนี้ต้มไก่เด้อมื้อนี้
ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนเด้อ
ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ อยู่ประเทศพระโขนงนี่ล่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปไส ก็เฮ็ดกินอยู่นี่ล่ะ
ไผถามล่ะสู
อุ้ย ไผถามเด้ ก็ถามกันเองก็ได้ตัว โอ้ พุ้นน่ะ เบิ่งท่าสับพุ้นน่ะ ย่านไก่ถืก
ย่านไก่กระเด็นค่ะ
โอ้ย คักคักหลาย คักหลาย มื้อนี้มีเมนูหยังแหน่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง โอ้
ทอดเนื้อ ทอดปลา ต้มไก่
พุ้นน่ะ โอ้ย คักหลาย คักหลาย โอ้
ต้มไก่ใบมะขามด้วยค่ะ
เบิ่งท่าสับตัวจะแซ่บนะ อย่าสับหมุนหลายเด้อล่ะ เฮ้ย ข่อยกะย้าน ฟ้องได้เสื้อข่อยเสื้อสีขาว
เอ้ย พุ้นน่ะ
โอ้ มีผู้เบิ่งจัง 200 คนพุ้นน่ะ
เอาตีคือหลายแท้
มือข่อยก็ว่าซั่นล่ะ
ก็เดี๋ยวนึงเนี่ย โอ้ย 200 คนกูสิไปเฮ็ดยูทูบอยู่เด้
อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหน้าครับบัดนี้ โอ้ ข้างหน้าก็นึ่งข้าวเด้อ คักหลาย คักหลาย พามาเบิ่งพี่น้องป้องปาย พุ้นน่ะ นี่ซี้นแห้ง เนี่ย นี่ซี้นแห้งครับ ส่งตรงมาจากอุบล เนื้อแดดเดียว อันนี้ไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน นี่ปลาครับ นี่ปลาค่อ แม่นบ่ล่ะ เออ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อแดดเดียว ปลาค่อแดดเดียว โอ้ มื้อนี้
นี่อะไร
ได้แซ่บหลาย <laughs> อันกระติบข้าวครับ ถ่านึ่งข้าวอยู่ ถ่านึ่งข้าวอยู่ ถ่านึ่งข้าว เมนูหลายอย่าง มื้อนี้เมนูหลายอย่างอยู่ประเทศพระโขนงครับ อันนี้ยังนี่ อ๋อ อันนี้เสือ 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 <laughs> พี่ เฮ้ย โอ้ย นึ่งข้าวแล้วเนี่ย นึ่งข้าวพร้อมครับ นึ่งข้าวพร้อม เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทางกัน นี่ครับ นึ่งข้าวเหนียวครับ ข้าวใหม่ โอ้ กำลังอายขึ้น นี่ข้าวเหนียวใหม่ เดี๋ยวนึ่งข้าวแล้วก็สิย่างเนื้อ เนื้อแดดเดียว ปิ้ง ปิ้ง บ่แม่นย่าง ปิ้ง เอิ้นปิ้งเนาะ ปิ้งเนื้อแดดเดียวนะครับ ก็สิปิ้งปลาค่ออยู่ดอก ปิ้งปลาค่อจักสองโตสามโต ก็สิมีตำบักหุ่ง เดี๋ยวก็สิมีต้มไก่นะครับ ต้มไก่ โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่มื้อนี้ เป็นตาแซ่บหลาย อันนี้ก็เสิร์ฟๆ ก่อน เสิร์ฟๆ ก่อนนะครับ จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวถ่าแล้วกัน จั่งสิไล่ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง โอเค สวัสดีครับ